อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยว่าลูกน้องของเขาเนี่ยถ้าไล่จากไทม์ไลน์คุณผู้ชมลองดูนะฮะว่าตัวละครทั้งหมดเกี่ยวข้องยังไงก็เท่ากับว่าตำรวจเองเนี่ยพอปล่อยเขาหนีออกมาอ่าไม่ปล่อยเขาหนีขออภัย
ค่ะ
ใช้คำผิด ตำรวจแม่ตำรวจกับราชทัณฑ์พลาดกันแล้วกันปล่อยให้ทางด้านของแป้งเนี่ยมันเดินออกจากโรงพยาบาลได้หลังจากนั้นเนี่ยพอวันที่ยี่สิบสามคุณผู้ชมฮะเขาก็เลยเข้าไปหลบอยู่ในป่าได้สำเร็จล่าสุดบังเขียวตัวละครที่ตำรวจเพิ่งไปจับตำรวจไปจับมาก็คือวันที่เจ็ดพฤศจิกายน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูลำดับเวลาเลยครับ วันที่เจ็ดพฤศจิกายน วันที่เจ็ดพฤศจิกายนนั่นคือบังเขียวคนส่งอาหาร
อืม
ตำรวจไปตามตัวมาจนได้และหลังจากนั้นบังเขียวก็เลยคายข้อมูลสำคัญว่าเอาแป้งเข้าไปอยู่ในบ้านตระ ตำรวจก็เลยมีปฏิบัติการเข้าล้อม ล้อมกันจนกระทั่งสุดท้ายพอได้บังเขียวปุ๊บเขาก็ไปหาตัวเพื่อนบังเขียวก็คือพานุวัฒน์
ค่ะ
ซึ่งพานุวัฒน์เองก็ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับขณะตัดปืนหุงข้าวตำรวจก็เลยหิ้วตัวพานุวัฒน์ลงมาด้านล่างแล้วเอาไปไว้ที่โรงพยาบาลพอรู้ข้อมูลจากคนนำทางสองคนนี้การยิงจึงเกิดขึ้นวันถัดมาคือวันที่แปดวันที่แปดเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็พบว่าทางด้านของ สองคนให้ข้อมูลว่าเสี่ยแป้งอยู่พิกัดตรงไหนกันแน่ชุดสืบภาคแปดกับภาคเก้าก็เลยเหมือนกับว่าขึ้นไปเพื่อที่จะมีการเข้าล็อกตัวแต่สุดท้ายก็เกิดการยิงต่อสู้และหลังจากนั้นปฏิบัติการที่เรารู้ก็คือวันที่แปดถูกไหมที่นักข่าวเริ่มทราบข่าวปฏิบัติการเฮลิคอปเตอร์ปฏิบัติการหมาตำรวจปฏิบัติการทางน้ำจึงเริ่มปูพรมเต็มอัตราศึกก็คือเมื่อวานนี้และก็ปูพรมเต็มอัตราศึกก็คือวันนี้ คำถามก็คือเราเห็นบรรยากาศการปูพรมเต็มอัตราศึก จับได้ไหมล่าสุดวันนี้คนที่จะถอดบทเรียนเรื่องเสี่ยแป้งพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือจะเรียกว่าผู้การหูดำหรือว่าพี่แต้มที่สื่อเขารู้จักกันเนี่ยนะฮะ ว่าอย่างไรบ้างสุดท้ายจะโดนวิสามัญไหมเนี่ย
คือทางด้านของผู้การแต้มนะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยไม่น่าจะวิสามัญเสี่ยแต้มได้ทันทีถ้าพบเจอในป่านะ
ทำไมอ่ะ
มันจะต้องมียุทธวิธีคืออยู่ๆจะไปยิงเลยไม่ได้นะคะโดยยุทธวิธีของตำรวจมันต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่จนถึงนำไปสู่สุดท้ายถึงจะวิสามัญได้นะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปเจอคนร้ายแล้วจะวิสามัญได้ทันทีแบบนั้นไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจจะเจอข้อหาฆ่าคนตาย
คือมันต้องสู้ คุณผู้ชมครับคือถ้าเสี่ยแป้งรอดกลับมาเนี่ยนะ
อืม
คุณเชื่อไหมจะต้องมีตำรวจกับราชทัณฑ์อีกหลายคนโดนละเนระนาดเลย
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะแป้งเขาต้องบอกหมดว่าเขาหนีได้เพราะเขาจ่ายเขาทำอะไรยังไงกับใคร
ค่ะ
คำถามเนี่ยแหละฮะเราก็เลยต้องถามพี่แต้มว่าแน่ใจนะว่าชุดที่จะไปเนี่ยไปไล่ล่าเนี่ยไม่เก็บถูกไหม
ค่ะ
เพราะอย่าลืมราชทัณฑ์เขาไปด้วยนะฮะ
อืม
ราชทัณฑ์ก็ส่งวันนี้อีกหกสิบคน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยแต้มจะรอดตายไหมล่ะเพราะถ้าแต้มออกมาแต้มต้องบอกเออไม่ใช่แต้มคุณพูดเตือนผมว่าดิแป้งแป้ง
แป้งแป้ง
เพราะฉะนั้นถ้าแป้งออกมาเนี่ยแป้งจะรอดไหมพี่แต้มก็เลยบอกว่าเฮ้ยยังเชื่อว่าเขาไม่ยิงทิ้ง
ค่ะ อืม
ถ้ามันยอมมอบตัวจริงๆแล้วเสี่ยแป้งน่าจะออกมาบอกว่าเบื้องหลังที่แหกได้ใครมีเสียงของ
ผู้การแต้ม
ผู้การแต้มครับ
ขณะนี้เราผมวิเคราะห์นะเสี่ยแป้งเนี่ยเป็นคดีดัง มีคนรู้มากมายดังนั้นวิธีการเขาจะไปอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยผมว่าคนนั้นเนี่ยไม่ให้ที่พักพิงหรอก แล้วก็อยู่ยากเดี๋ยวก็มีคนบอกข่าวนั้นสิ่งที่เขาจะอยู่ได้นานที่สุดเขาก็ต้องอยู่ในป่า ในป่านั้นก็ต้องเป็นป่าที่ สามารถหลบหนีได้ป่านั้นต้องมีคนที่หรือญาติพี่น้องคอยส่งข่าวช่วยเหลือแล้วเขาได้ หรืออย่างน้อยเผลอๆมี ข้าราชการ บางหน่วยคอยปกป้องคุ้มครองเขาเขาจึงหนีไปได้เขาดังนั้นผมเชื่อว่าเขาอยู่ที่นั่นเนี่ยถ้าอยู่ที่อื่นเขาเดี๋ยวแล้วก็โดนจับกุม คือคือในความรู้สึกผม อาวุธปืนต้องมีอยู่แล้วคน โตมาระดับที่เขาเรียกเป็นมาเฟียเป็นผู้มีอิทธิพลแล้วเนี่ย อาวุธปืนเขาคงมีแน่นอนหรืออย่างน้อยในป่าในเขา การสนับสนุนเรื่องอาวุธจากกลุ่มคน ซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับแต่ไอการเลี้ยงหมาหรือเอาหมาเข้าไปเนี่ยเมื่อกี้คุยกับท่าน อดีตอธิบดีเขาบอกในที่นั่นเนี่ยเขาไม่ให้มีหมาเพราะมันผิดกฎหมาย ของของกรมป่าไม้อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่า เขาอาจจะมีก็ได้ถ้ามีมันก็เป็นการป้องกันเพราะหมาเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเร็วถ้าเกิดเห็นอะไรแปลกหรือไหวหน่อยมันก็ มันมีการเห่ามันก็ยากที่จะ ตำรวจจะเข้าไปใกล้ได้ในความรู้สึกผมว่าตำรวจ เขามีมาตรการนะมาตรการนะ และผมยังมั่นใจว่าตำรวจจับได้ ช้าเร็วเนี่ยจะจับโดยวิธีการใดก็แล้วแต่ผมว่า เรียบร้อยแล้วกันแต่ว่าจะวิธีการใดผมไม่ทราบ เพราะผมเชื่อว่าตำรวจเขามีหลายแผน แล้วตอนนี้ ผมคิดว่าเขา ปิดล้อมโอบล้อมไว้ทุกด้านแล้ว
ครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ผู้การแต้มท่านพูดเนี่ย
อืม
อันนี้น่าสนใจผมให้คุณผู้ชมดูผังตรงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะการปิดล้อมเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเต็มจอเพราะตำรวจเราเห็นทั้งกลางคืนด้วยเมื่อสักครู่นี้ที่เรารายงานสดไปเนี่ยนะฮะเขาระดมเติมขึ้นไปอีกร้อยนายถูกไหมฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยลักษณะการปิดล้อมอย่างที่บอกมันจะมีศูนย์บัญชาการก็คือตรงตีนเขา
ใช่ค่ะ
สองพื้นที่ก็คือตรังกับพัทลุง
ใช่
อันนั้นเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันสนใจคือไอ้พวกที่ต้องขึ้นไปข้างบนไล่ล่าเนี่ยแหละคุณผู้ชมอย่าไปงงนะฮะสีมันอาจจะเยอะเปรอะไปสักนิดนึงกำลังจะบอกว่าคุณผู้ชมต้องดูจุดบ้านตระอย่างที่บอกตอนนี้ แป้งเขาไม่ได้อยู่บ้านตระแล้วเห็นใช่ไหมฮะตรงกลางสีเหลืองๆขาวๆอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาจะมีจุดที่เขาเรียกว่าจุดที่หนึ่งโอบล้อมก็คือตรงเวรบ้านตระ ซึ่งบ้านตระก็ค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนอันนี้เขาจะส่งไปอีกห้าสิบนายใช่ไหม
ค่ะ
นี่แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยจะมีชุด standby อยู่ที่จังหวัดตรังก็คือศูนย์อำนวยการถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะ standby อีกร้อยนายดังนั้นเท่ากับว่าคืนนี้บ้านตระเนี่ยก็จะมีการไปเติมอยู่ห้าสิบ
อืม
จะไม่ลงมาแล้วนะฮะแล้วห้าสิบนี้จะเติมจากเมื่อตอนเย็นอีกเห็นบอกประมาณอีกร้อยนายเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสับกันก็คือห้าสิบนี้เดี๋ยวพอร้อยนายขึ้นไปถึงห้าสิบนี้ก็อาจจะลงเพราะเสบียงมันจะต้องหมุนถ่ายเทเข้าไปจนถึงข้างในล่าสุดคืนนี้ตำรวจก็ไม่ได้นอนอีกฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะนอกจากขึ้นเขาสลับสับเปลี่ยนเวรกันแล้วถนนที่จะเข้าสู่พื้นที่บ้านตระแล้วจะออกไปจุดที่จากลงเขาเทือกเขาบรรทัดแล้วจะหนีออกไปได้ตำรวจกำลังปิดอยู่บรรยากาศเป็นยังไงติดตามน้องนฤทธิ์นะฮะวันนี้ทำงานเต็มที่เลยเอาเชิญครับ
ครับคุณพุทธคุณเมย์และคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณจุดสกัดของโรงเรียนบ้านหาดเหลานะครับซึ่งจุดสกัดจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ เจ้าหน้าที่ได้มีการตั้งจุดตรวจอย่างเข้มงวดนะครับเพื่อที่จะกันเสี่ยแป้งหลบหนีออกจากเทือกเขาบรรทัดนะครับจะเห็นว่าการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับค่อนข้างที่จะเข้มงวดพอสมควรนะครับการที่จะเข้าออกพื้นที่นะครับ ต้องแสดงตัวให้ชัดเจนนะครับโดยจุดประสงค์ของเจ้าหน้าที่เนี่ย เพื่อตรวจสอบนะครับเพราะว่าหวั่นว่า เสี่ยแป้งนะอาจจะอาศัยรถของชาวบ้าน หลบซ่อนอยู่ในรถของชาวบ้านและหลบหนีออกจากพื้นที่นะครับโดยจุดนี้นะครับอยู่ห่างจากจุด น้ำตก โตนตกนะครับจำนวนสิบสามกิโลเมตรด้วยกันนะครับ เนี่ยฮะก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจอย่างเข้มงวดเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับต่อมาทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับนางสาวพวงรัตน์ หลงขาวนะครับชาวบ้านอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้เคียงกับจุดสกัดนะครับบริเวณด้านหน้าโรงเรียนบ้านหาดเลาซึ่งอยู่ห่างจากจุดสกัดประมาณสิบสาม กิโลเมตรเนี่ยก็จะเป็น จุดสกัด เทือกเขาบรรทัดนะครับโดยเธอบอกกับทีมข่าวนะครับว่าหลังเกิดเรื่องตนเองรู้สึกอุ่นใจนะครับที่มีตำรวจมาตั้งจุดสกัดบริเวณนี้นะครับซึ่งเห็นมาสามวันแล้วนะครับ มีการตรวจตาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยทีมข่าวนะครับ ได้สังเกตเห็นนะครับว่าเจ้าหน้าที่มีการตรวจตาอย่างเข้มงวดเพื่อตรวจสอบบุคคลเข้าออกนะครับเพื่อสกัดไม่ให้เสี่ยแป้งเนี่ยได้อาศัยรถของชาวบ้านหลบหนีออกจากพื้นที่ซึ่งจุดสกัดดังกล่าวนะครับหากพ้นจุดสกัดนี้ไปนะครับ จะสามารถเดินทางออกได้ไปสู่อำเภอมะนังจังหวัดสตูลและอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับส่วนที่มีการตั้งค่าหัวรางวัลจับเสี่ยแป้งจำนวนหนึ่งล้านบาทนะครับเธอบอกว่าเธอก็เพิ่งทราบจากข่าวนะครับแต่ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นเสี่ยแป้งเดินทางมาในหมู่บ้านและเสี่ยแป้งก็ไม่ใช่คนที่นี่อยู่แล้วไปฟังเสียงดูครับ
ประมาณสามวันแล้วลูก
อืม
สามวันแล้วอืม
คือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ค่ะก็ก็ก็ผลัดเวรกันนะเออผลัดเวร พอคนนี้ออกคนนู้นเข้าคือก็สองสามวันแล้ว
ครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมง
เป็นยังไงบ้างอะสบายใจขึ้น
ก็สบายใจอะลูก
อืม
<laughs> แบบว่าดีอะเนาะ
ครับ
อุ่นใจ
ครับ
อืม
อืมอืม
แบบไม่ไม่ไม่อยู่แบบหวาดผวาไง
ครับ
บางคนก็กลัวเนาะ
อ๋อบางคนก็กลัว
อืมกลัวว่า แบบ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 เหมือนที่นู่นอะเนาะที่ที่เมื่อก่อนที่เขา
เออ เออ
ฆ่าเด็กเป็นประกันอะไรพวกเนี้ยเนาะ
อ๋อเราก็กลัวว่าเขาจะลงมาหรือเปล่า
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ผมถามหน่อยครับ
อันนี้ไปทุ่งยาวแล้วก็เข้าสตูนะลูก
เข้าสตูลได้
ได้ได้
เข้าเมืองตรังได้ไหม
ได้ได้ลูกได้เข้าตรังก็ไปนี่ก็ได้นะอันนี้ไปย่านตะขาวก็ได้ อืมได้ได้ได้หลายทางอยู่ก็เคยเห็นนะเนาะเคยเห็นในข่าวอ่ะ
อ๋อแต่ไม่เคยเห็นว่าแม้
ไม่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 เคยเห็นตัวจริงอันนี้มันไม่ใช่คนบ้านเราอ่ะลูก
อืม อืม
มันคนพัทลุง
มีอะไรอยากให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ไหม
ก็ ขอให้สู้ๆอ่ะ เออเก่งกันทุกคนอ่ะอืมแต่ว่าดีอ่ะเนาะเขาก็เข้มแข็งทุกคนอ่ะเนาะสู้ทุกคนค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้สามทุ่มแล้วนะครับจะเห็นว่ากำลังตำรวจนะครับยังคงตรวจตรา อย่างเข้มงวดนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก่อนที่ทางตำรวจอีกชุดหนึ่งจะขึ้นเขาไปผมได้มีโอกาสพูดคุยกับรองผู้บัญชาการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้านะครับได้ให้การยืนยันกับทีมข่าวนะครับก่อนที่จะขึ้นไปติดตามไล่ล่าเสี่ยแป้งนะครับท่านบอกว่าถ้าเจอเสี่ยแป้งเนี่ย ผมถามไปนะฮะว่าถ้าเจอเสี่ยแป้งจะทำยังไงท่านบอกว่า ถ้าเกิดว่าเสี่ยแป้งมีการยิงต่อสู้ท่านยืนยันว่าจะมีการจับตายทันทีนะครับ ซึ่งท่านก็ให้ประชาสัมพันธ์นะครับว่าหากใครช่วยเหลือก็อย่าช่วยเหลือคนผิดนะครับและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นครับ
ขอบคุณครับน้องนฤทธิ์นะครับคือจริงๆที่น้องนฤทธิ์ไปคุยเนี่ยมันจะมีภาพตอนตำรวจเขาปล่อยแถวเดี๋ยวลองขึ้นภาพไปดูสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
คืออย่างที่บอกถ้าคุณยิงเขาก็ต้องยิงอ่ะสามกระบอกกับสามร้อยกระบอกก็เลือกเอาว่าวางหรือยิงสู้มันมีภาพปล่อยแถวใช่ไหมทีมงานเนี่ยลองขึ้นมาเลยฮะเอาขึ้นจอมาเลยนี่ฮะนี่
ในตะชุมชนในตะนะครับ
เห็นไหมฮะนี่คือตอนที่ส่งขึ้นไป
ค่ะ
เมื่อตอนประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ไม่รู้กี่วันสองสามสี่วันก็แล้วแต่นะครับเพราะนั้นแล้วเราภายใต้การควบคุมของผมนะครับนะผมเป็นรองผู้การสืบภาคเก้า
นี่ฮะ
ควบคุมมาเองพร้อมผู้กับธนวัฒน์เส้งสุยนะครับผู้กับสืบสาม นะครับแล้วก็รอง เกริกชายฉันทจิต สืบสวนภาคเก้าครับ
นี่ฮะ ที่เห็นนี่กระสุนหมดแล้วนะฮะณขณะนี้เพราะฉะนั้นคืนนี้ข้างบนก็เตรียมกระสุนข้างล่างก็มีกระสุน ถนนก็มีด่าน ในน้ำน้ำตกก็มีเรือ หนีได้อีกนี่ไม่รู้ยังไงแล้วนะ แล้วตอนนี้เอาจริงคือญาติเสี่ยแป้งก็อยากคงจะให้เสี่ยแป้งวางปืน
ค่ะ
เพราะตอนนี้ก็ติดต่อเสี่ยแป้งไม่ได้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะน้องนาริศไปที่บ้าน บ้านที่เสียนอนสัญญาณดับหมดแล้ว เห็นถุงเขาเรียกอะไรนะถุงเปรสนามใช่ไหมเปรสนาม
ถุงนอน
เออถุงนอนฮะแล้วคืนนี้ฝนตกด้วยนะสิ่งหนึ่งคือให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย การไล่ล่าผู้ต้องหาคนหนึ่งเชื่อว่าต้องใช้งบประมาณแบบมหาศาลเลยนะฮะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราต้องไปไล่บี้กันต่อว่าใครที่ไปปล่อยให้มันหลุดออกมาได้ถ้าแป้งไม่ตายซะก่อนนะ คุณผู้ชมอย่าคิดว่านี่เรื่องเล็กๆนะถ้าทีมงานเปิดภาพเฮลิคอปเตอร์บินเที่ยวหนึ่งก็เป็นแสนแล้วนะฮะนี่ล่าแป้งเนี่ยไม่รู้หมดไปกี่ล้านแล้วนะฮะ นี่อันนี้คือการประกาศขู่แล้วนะฮะว่าถ้าคืนนี้คุณยิงคุณก็ตาย นี่ ล่าสุดคุณดำรงพิเดชท่านอธิบดีอดีตครับขออภัยอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เราก็ถามบอกเทือกเขาบรรทัดเนี่ยเห็นบอกว่า เจ็ดแสนไร่
ค่ะ
ดังนั้นจุดนี้เนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะ การที่ตำรวจเข้าไปปูพรมค้นเนี่ยเอาจริง เห็นบอกว่าสัญชาตญาณเลยเนี่ยของคนที่หลบหนีเข้าไป เขาก็จะต้องรู้พื้นที่พอสมควร คุณดำรงพิเดชยังวิเคราะห์ด้วยนะครับว่าเส้นทางหลบหนีของเสี่ยแป้งเห็นบอกว่ามันต้องมีอยู่แล้วถูกไหมมันจะต้องอาศัยคนที่แบบเขารู้จักพื้นที่
อืม
ก็แง่แหละเมื่อกี้พริกใช่ไหมพริกกับนกที่กำลังบอกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเสี่ยแป้งไม่ใช่นักโทษคนแรกครับที่หนีขึ้นเทือกเขาบรรทัดเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีนักโทษหลบหนีและหนีพ้น
อืม
คำอยู่ตรงนี้แหละฮะ
ค่ะ
แล้วก็หนีพ้นถามว่าทำไมพ้นถึงขนาดที่วันนี้เขาปิดล้อมกันหมดเนื่องจากมันเป็นป่าดิบชื้นมืดตลอดเหมาะกับการหลบหนี นี่ยังไม่นับเมื่อกี้ตอนที่น้องนาริศเข้าไปจำลองตอนนั่งในป่านี่ฟ้ามืดเลยนะฮะขนาดตอนบ่าย คุณดำรงพิเดชบอกผมไม่อยากกดดันเจ้าหน้าที่เพราะเชื่อว่าตำรวจคงจะรู้ว่าเสี่ยแป้งอยู่ที่ไหนเรื่องของการนำสุนัขไปเฝ้า อันที่จริงแล้วพื้นที่ที่เป็นอุทยานเป็นการดูแลของกรมอุทยานจะไม่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้เพราะมันจะผิดกฎหมายและมันอาจจะเอาโรคไปติดต่อกับสัตว์ในป่าดังนั้นจุดนี้ต้องประสานงานเดี๋ยวต้องสอบถามไปยังป่าไม้ว่ามันมีหมาเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงเพราะเมื่อกี้ชาวชุมชนเขาบอกเขาเป็นอิสลามเขาก็ไม่มีหมาแต่ตอนปะทะเนี่ยคือหมามันเห่านะฮะ ล่าสุดเนี่ยก็เลยถามว่าแล้วสุดท้ายแป้งเขาจะหนีรอดไหมเห็นบอกว่าเอาจริงเนี่ยนะเสี่ยแป้งไม่น่าจะอยู่ข้างในเทือกเขาบรรทัดไม่อยู่เป็นเป้านิ่งคิดว่าสุดท้ายแล้วจับได้ จับได้ไหมเมย์
คือถ้าจับได้ก็น่าจะอยู่นอกป่าแล้วแหละเพราะว่าจริงๆเหมือนท่านดำรงพิเดชบอกว่าทางขึ้นเขาบรรทัดมันมีหลายทางลงหลายทางใช่ไหมคะคือขึ้นตะวันตกอาจจะออกไปตะวันออกแล้วตอนนี้อาจจะไม่อยู่ในพื้นที่ป่าเขาบรรทัดแล้วก็ได้ค่ะเพราะเขาเป็นคนมีเงินมาก่อนอะอยู่ในป่าคงได้ไม่นานหรอก
เอาเหรอ เออ
คนเนี่ยที่เข้าไปอยู่ได้ในนี้มันจะต้องรู้จักคนเยอะ เพราะในป่าคุณจะกินที่ไหนล่ะ แต่อาศัยว่าทุกขนำเนี่ยทุกสวนยางจะมีกระท่อมเล็กๆไม่มีอดตายอยู่ในนั้นน่ะเข้าใจไหม วันนี้ตำรวจเขาก็ปิดล้อมเสบียงแต่วันนี้ในเขตรักษาป่าเนี่ย ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับพิทักษ์ป่าหรอกสิบตีสิบหน่วยเนี่ยเส้นทางเดินไปยังไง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 เนี่ยแต่เขาคงไม่คงไปร่วมมืออะไรด้วยเราไม่รู้หรอกเรื่องนี้เขาคงไม่ร่วมมือหรอกถ้ามีถ้ำอยู่ก็อยู่ในถ้ำก็อยู่ได้ ไม่ต้องไปกลางเต็นท์กลางอะไรอยู่ในถ้ำแต่คนอย่างเสี่ยแป้งเนี่ยเขามีเงินมีทอง มีโรคประจำตัวเขาจะไปอยู่ทำไมเส้นทางออกถนนเชื่อมใหญ่เดินตรงไหนก็มาโผล่ถนนใหญ่หมด มาอะไรก็มาได้สั่งคนรถในนั้นอย่าลืมว่ามันมีจุดบอดโทรศัพท์และจุดรับได้ก็มี ซ่องเขาตรงไหนเนี่ยพิทักษ์ป่าก็จะดูดีว่าตรงนี้รับได้โทรศัพท์เฉพาะกิจเลย เสบียงสำคัญที่สุดคุณเข้าไปไม่มีข้าวกินอยู่ไงแต่เสบียงมันหาง่ายทุกบ้านสวนยางมันมีกระท่อมอยู่มีคนหุงข้าวกินอยู่ทั้งนั้น ไข่ต้มใบไข่เจียวใบข้าวอะไรมันก็อยู่ได้แล้ว มันก็เหมาะมันป่าทั้งนั้นอ่ะเหมาะสำหรับชั่วคราว ไม่ใช่อยู่ถาวรหลบชั่วคงชั่วคราวนั้นนัดแนะมาขึ้นริมถนนไปไหนตอนไหนแต่ใจผมวันนี้ผมว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก ใจผมนะผมเชื่ออย่างนั้นนะคือไอ้สุนัขเนี่ยตามหลักเนี่ยมันเข้าไม่ได้ เป็ดไก่สุนัขหมาแมวเนี่ยคุณเอาเข้าไปในในเขตรักษาป่ายิ่งหนักใหญ่ยังไม่ได้อุทยานยังไม่ได้เลยผมไม่รู้เขาภาษาหรือเปล่า
อ่าประมาณนี้คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอ้าวเดี๋ยวเราเอากำลังใจช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันนะครับทุกหน่วยงานเลยนะครับเอากลับมาฮะเพราะประเด็นคือวันนี้
ค่ะ
เท่าไหร่นะสามร้อยกว่าคนแล้วอะแล้วก็ไหนจะเฮลิคอปเตอร์ไหนจะน้ำมันเรือนะฮะไหนจะเบี้ยเลี้ยงตำรวจ
ค่ะ
เป็นล้านแล้วนะเสีย